สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับติงลี่Channel วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวครับ หมี่เหลืองหมูครับ น้ำข้นๆครับ หมี่เหลืองห้าก้อนครับวันนี้ครับ ปรุงก่อนครับ นี่ ปรุงหน่อยครับเหมือนฝนจะตกเลยครับฟ้าลั่นตึงๆครับไม่รู้จะกินทันไหมครับ ปิดไว้น้ำส้ม ยังรับรัดไว้ ปรุงเข้าไปครับ
โอ้โห
ที่พี่ก็ปวดไปตรงนี้
หืม
น้ำส้ม คนครับโคเลโคเลครับ มีเหลืองห้าก้อนครับวันนี้ครับ ตากล้องจัดเต็มเลยครับห้าก้อนดูครับ
ควันกำลัง สูงเฉียงสูงเฉียงไม่อยากฟันอ่ะ ฟัน
กำลังร้อนๆเลยครับห้าก้อนครับดูครับ
ฟันออกอ่ะ
หมี่เหลืองห้าก้อน ลองดูทีครับเป็นยังไงครับหมี่เหลืองห้าก้อนครับ ความตายมีไหม
นั่นนะ
นัว อืม ใส่น้ำส้มหมดเลยนะ
ไม่หมด ไม่ใส่หมดมันเปรี้ยวตาย
มันคือไม่ได้หยอดน้ำกรดยางเลยแล้ว มันจะกรอบเพราะคนนี้กรอบไหม กินหวานครับนิดนึงครับ ไม่ตกใจก็ห้าก่อนเนี่ย
อืม เราไปเอาอ่ะ
เพราะว่าไง
เขาบอกว่าหืม มันห้าก้อนเลยหนูเลยบอกเออไม่รู้ว่ายัดใส่ส่วนไหนของท้องมัน
ใคร
หนูว่า แล้วหนูก็เลยแล้วเขาเลยบอกแค่สามก้อนเขาหนูก็หมาเขาอ่ะ
ยังไม่บอกกับโวยคนนี้เขา
อืมบอกว่าเขากินเยอะมีจุกแค่ก้อนเดียวไม่อิ่ม
มาครับ
กินจนเอือไปข้างนึง
อืม ใครส่งมาเอา
ไม่เสีย เขาแอบไปซื้อข้าว
อืม ใครไม่ได้กินข้าวกินปลาหาข้าวหาปลานั่งกินกันนะครับ จัดไปครับหาก่อนครับ
กรอบๆเขามีแค่ใส่คออย่างเงี้ย ก๋วยเตี๋ยว
รับชมอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ทักทายกันเข้ามาได้ครับ
แล้วทำไมวันนี้ไม่ไปทำงาน
จบไหม
อืม
ไม่อยากเนาะ
อืม
วันนี้เกี๊ยวกรอบไม่มีครับ พิเศษเส้นครับวันนี้ เอาอะไร อร่อยนะครับร้านนี้นะครับ ใครมาจังหวัดตราดก็มาชิมได้นะครับ อยู่ ซอยหนองเตียนครับมาทางแหลมงอบครับ ถ้ามาจากทางทางตลาดก็ จะมีสามแยกแหลมงอบครับ เราตรงมาจะไปเกาะช้าง มีป้ายบอกครับ เช็คดูครับ เปิด จี พี เอส ก็เห็นแล้วครับ
ชื่อร้านอ่ะ
ฮะ
ชื่อร้าน
นั่นแหละ
ร้านป่ายาง
อืมร้านจะอยู่ในป่ายางครับชื่อร้านป่ายางครับ ขายมาแบบ นานแล้วครับขายตั้งแต่ ตอนผมเรียนอยู่มหนึ่งมสองครับ ตอนนี้สามสี่แล้วครับมหนึ่งมสองที่ดูอายุเท่าไหร่ครับ ขายมานานนานแล้วครับ ตั้งก่อนขาย สมัยก่อน เขาขาย ชามละสิบบาทสิบห้าบาทครับ ตอนพ่อกับแม่เขาขายครับ ตอนนั้นยังสิบสามสิบสี่อยู่เลยมั้งสิบสี่สิบห้าครับ ที่ไปกินอ่ะ
เวลากินก๋วยเตี๋ยวที่เราคน ไม่ทีเลย
อืม
มันเริ่มมีเม็ดแล้วล่ะ
อืม ห้าก้อนครับ ชิวๆครับ สิบก้อนน่าจะไหว
พี่ลองทำ challenge ไหม แบบจับเวลา ว่ากินได้กี่นาทีอ่ะ
ต้องชั่งน้ำหนักด้วย
อืม ลองไหม
อืมใช่เหรอ ใครที่เข้ามารับชมใหม่และยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมจะมาแล้วครับ อืมเป็นไงบ้างจังหวัดตราดครับ ร้อนอยู่ดีจะมีฝนเฉย หมดหนาวไปสองวันสามวัน รีบกินครับฝนมากครับ ห้าก้อนครับ ห้าก้อนนะครับเนี่ย อืม อืม รู้เรื่องครับ จะถามว่ายังได้อีกไหม ได้ครับ
เนี่ย อีกปะ
อยู่ตรงนี้ครับ
รดน้ำเลย
หิวข้าว หิวข้าวเยอะครับพอกินกันไป กินน้ำเยอะไม่ดี มันก็หย่อนหน่อย โอ้หมดไปที่เรียบร้อยครับ มีเหลืองห้าก้อนครับ โอ้ <coughs> อิ่มครับอิ่ม นิดๆครับ เอาครับเอาไว้แค่นี้นะครับฝนจะมาแล้วครับฝนมาแล้วครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมกันนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ